สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับนะฮะวันนี้นะฮะก็คือเป็นวันครบ1เดือนของผมแล้วที่ผ่านโฆษณาในสตรีมนะครับผมผ่านโฆษณาในสตรีมเนี่ยเพื่อนๆวันที่2ตุลาคม นะฮะจนมาถึงวันนี้ก็คือวันที่2พฤศจิกายนแล้วก็บ่าย2ของทุกวันจะมีการอัปเดตตัวยอดเงินนะครับแล้วก็ตัวนาทีนะครับเพื่อนๆนะฮะผมก็เข้าไปดูยอดเงินแล้วก็เป็นที่น่า พอใจมาก พอใจมากเพื่อนๆนะครับ นะฮะก่อนที่จะไปดูยอดสรุปนะฮะว่าผมได้ ยอดเงินเหรียญสะสมเท่าไหร่นะครับผมอยากให้เพื่อนมาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็คือยอดเงินเหรียญที่มันเพิ่มขึ้น จากเมื่อวานผมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะ จากเมื่อวานมาถึงวันนี้เพื่อนๆเชื่อไหมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่18เหรียญ เยอะมาก18เหรียญ18เหรียญลองคูณอัตราแลกเปลี่ยนดูสิคูณ34ดูสิมันคือยอดเงินเท่าไหร่600กว่าบาทนะครับนะฮะเฮ้ย600นี่มันไม่ใช่น้อยเลยนะมันเยอะมากในต่อวันถ้าเราทำคลิปอย่างเงี้ยแล้วก็มีเงินเข้าวันละ600 600โอ้เพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรแล้วมั้ง ไม่ต้องไปหางานทำประจำแล้วมั้ง ยิ่งเรามีคลิปเยอะเพื่อนๆแล้วก็มีการเข้าถึงเยอะ ยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักได้เลยนะมีเงินเข้า บางคนก็บอกว่า ไอ้นี่มันทำอะไรเนี่ยอยู่บ้านแล้วมันก็มีเงินใช้เนี่ย นะครับ นั่นแหละเพื่อนๆนะฮะยอดเงินเข้าเยอะมากวันนี้ยอดเงินเพิ่มจากเมื่อวาน18เหรียญแล้วก็เมื่อวานยอดเงินเพิ่ม18เหรียญวันถัดไปยอดเงินเพิ่ม20เหรียญนะครับถัดไปอีกยอดเงินเพิ่ม12เหรียญถัดไปอีกยอดเงินเพิ่ม8เหรียญ ถัดไปอีกยอดเงินเพิ่ม6เหรียญถัดไปอีกยอดเงินเพิ่ม 5.5 เหรียญติดต่อกัน4วัน นี่แหละเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นกราฟมันขึ้นอย่างนี้ไหม ซึ่งมันไม่แปลกเลยเพราะ เดิมเนี่ยผมมีคลิปน้อยเงินก็ไม่ต่างมันน้อยไงเพื่อนพอผมมีคลิปเยอะขึ้นใช่ไหมฮะการเข้าถึงเยอะขึ้น เพื่อนๆก็ดูคลิปไม่ใช่แค่คลิปที่ผมเอาลงวันนี้เพื่อนๆก็ดูหลายๆคลิปพร้อมๆกันนะครับ มันก็เลยทำให้ยอดเงินมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆนะครับจนมันสะสมอยู่ตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูว่า วันนี้เนี่ย ยอดเงินมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากผมรู้สึกว่ามันเยอะมากนะอาจจะน้อยสำหรับบางคนแต่ผมบอกว่ามันเยอะมาก นะครับ ผมอยากเพื่อนผ่านจังเลยนะโฆษณาเข้าดีมากนะครับผมไม่รู้ว่าโฆษณาเข้าแต่ละคลิปเนี่ยกี่ตัวผมไม่ได้ไปดูแล้วนะครับผมดูเฉพาะนั่นแหละที่ผมผ่านแล้วก็มาไล่ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนนะฮะว่า1เดือนผมได้ยอดเงินเหรียญสะสมเท่าไหร่เอาขึ้นด้านบนด้านล่างดิ ด้านล่างนะเพื่อนๆด้านล่าง นี่เพื่อนๆนี่179เหรียญ179เหรียญคือยอดเงินเหรียญที่ผมสะสมอยู่ เพื่อนๆก็ลองเอา179คูณ เอาอัตราแบบต่ำๆนะต่ำๆเลยนะเพื่อนๆนะ34พอ คูณ34เท่ากับ 6,000 6,000 ตีเป็น 6,000 ถ้วนแล้วกันเพื่อน 6,000 นะครับงั้นแสดงว่า เดือนตุลาที่ผมผ่านวันที่2จนถึงสิ้นเดือนผมได้100เหรียญแล้วนะครับแล้วก็มาเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยวันที่2พฤศจิกนะต้นเดือนเลยนะเพื่อนพฤศจิผมมีสะสมแล้วเนี่ย179เหรียญ แล้วกว่ามันจะไปถึงสิ้นเดือนอ่ะโอ้โหเพื่อนลุกเนื้อเนี่ยอีกกี่เหรียญล่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเพิ่มมาละ18เหรียญหรือเพิ่มวันละ20เหรียญผมตีเป็น18แล้วกันนะเพราะว่าผมได้18 2วันแล้วนะครับ สมมุตินะสมมุติอันนี้คือสมมุตินะครับสมมุติ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนมี30วัน30วันหักออกไป2วันเหลือ28วันเพื่อนๆเราเอา28วันคูณ18กี่ร้อยอ่ะ ได้ตัวเลขหลักร้อยมาไปบวกกับ179นั่นคือยอดเงินที่คาดว่าจะได้รับ เยอะไหมเยอะมาก เยอะมากเลยเพื่อนๆเยอะมาก ไม่ใช่แบบหลักพันนะหมื่น ไม่ใช่หมื่นกว่านะ20,000โหเยอะมากเยอะกว่างานรายวัน ทำทั้งเดือน เยอะกว่างานออฟฟิศ หรือใครทำงานออฟฟิศที่ ในเมืองอะเนาะเพื่อนในเมืองอะ อย่างเช่นกรุงเทพอะ ขั้นต่ำก็อยู่ที่เท่าไหร่อะค่าแรงขั้นต่ำรายเดือนก็ประมาณ18,000 20,000 22,000 23,000นี่เราอยู่บ้านเราใช้เวลาถ่ายคลิป ไม่เยอะแล้วถ้าเราได้เงินกับทาง Facebook เยอะขนาดนี้โอ้โหเพื่อนๆเราอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวเราอยากไปเที่ยวไหนอยากกินอะไรกับครอบครัวมีความสุขเพื่อนทำอย่างนี้ไปเราจะมีความสุขเราจะมีอิสระมาก หรือใครที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวคุณจะมีเงินเข้าคุณได้เที่ยวคุณได้กิน ไปกินอะไรอร่อยๆกับครอบครัวไปที่ไหนก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานแบบ24ชั่วโมงหรือทำงานแบบ8ชั่วโมงต่อวันไม่ใช่24ดิทำงาน8ชั่วโมงต่อวันหรือใครทำ OT อีกนะครับ บางคนก็หยุดเสาร์เว้นเสาร์บางคนก็ทำงาน7วันต่อสัปดาห์บางคนก็ไม่ได้หยุดเลยบางคนก็ทำงาน5วันต่อสัปดาห์ แล้วเราจะเสียเวลาตรงนั้น8ชั่วโมงต่อวันเพื่อนๆ8ชั่วโมงต่อวันเพื่อนลองคิดดูนะถ้าเราเสีย8ชั่วโมงต่อวัน1ปีเราเสียไปกี่ชั่วโมงตีชั่วโมงออกมาเป็นวันนั่นคือวันที่เราเสียวันตรงนั้นน่ะมันกี่วันน่ะ5ปี เราเสียไปกี่วัน วันตรงนั้นเราแทนที่จะเราอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับพ่อกับแม่เราไปเที่ยวไปกินอะไรอร่อยๆไปเที่ยวงานนู่นงานนี่ นะครับ เราแค่ทำคลิปลง ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนนะเพื่อนทำคลิปลง ใครชอบสไตล์ไหนก็ดึงสไตล์ตัวเองออกมานะครับเอาที่ตัวเองถนัดก่อนนะครับ ถ้าชอบการท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวก็ไปรีวิวไปถ่าย ไม่ใช่ว่าเพื่อนไปเที่ยวแล้วเพื่อนไปถ่ายรูปวันนี้ก็มาวัดนี้นะ ถ่ายอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อนๆต้องมีอะไรแทรกเข้ามาเสริมเข้ามาพูดประวัติมันเข้าไปนะ พูดประวัติพร้อมกับรูปภาพ นะฮะหรือไปเที่ยวแบบวันนี้ไปเที่ยวมีเงินติดตัว20 บาทไปเที่ยวได้กี่วัดหรือมีเงินเท่านี้ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับคิดคอนเทนต์ออกมาแล้วก็ทำให้มันได้นะครับเพื่อน หรือไปเที่ยวครั้งแรกเราต้องสมมติว่าเราไปเที่ยววัดวัดภูทอกแล้วกันนะวัดภูทอกเรามาเที่ยววัดภูทอกครับเราต้องจอดรถตรงไหนเราเสมือนว่าเรามาครั้งแรกแล้วเราก็อธิบายให้เพื่อนฟังเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาฟังอ่ะเขาจะได้มาครั้งแรกเขาจะได้ทำถูก โอ้เพื่อนลุกเลยนะครับนี่เพื่อนๆต้องดึงอย่างนี้เพื่อนๆจะไปถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ วันนี้มาวัดภูทอกนะครับภูทอกอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ได้เพื่อนต้องแทรกอะไรเข้ามาให้มันน่าสนใจ ถ่ายแบบเร็วๆก็ได้เข้ามาที่วัดตรงนี้นะเป็นที่จอดรถนะฮะสำหรับคนที่มาเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งเพื่อนๆขับรถเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะเพื่อนบอกแบบเขาบอกเขาแบบนี้ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับการทำบุญนะฮะตรงนี้เป็นศาลามรรคแปดนะฮะใครที่ชอบอะไรอย่างนี้เพื่อนก็พูดใส่เข้าไปใส่เข้าไปให้มันคลิปให้มันน่าดูน่าสนใจขึ้นเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็อัปโหลดลง นะครับเราแค่นั้นเอง หน้าที่ต่อไปก็เป็นคนที่สนใจคลิปเราคนที่ติดตามเราคนที่เป็น FC เราคนที่เป็นแฟนคลับเรานะเพื่อน เขาก็จะมาดูบางทีเขาไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวอย่างน้อยเขาก็ได้ดูว่าเฮ้ยเราไปที่ไหนบ้างเฮ้ยที่นี่เป็นยังไงอย่างเช่น ถ้ำนาคาถ้ำนาคีเฮ้ยณตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาให้เปิดให้เที่ยวแล้วเหรอหรือการเที่ยวต้องมีไกด์หรือไม่มีไกด์หรือต้องจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินแล้วก็ไปแบบเรียวๆพูดให้เพื่อนๆฟังอ๋อนะตอนนี้เป็นอย่างนี้เผื่อใครที่ดูแล้วอยากมาเที่ยวเขาจะได้เตรียมตัวถูกนะครับ อย่างเช่นการขึ้นภูทอก นะครับ ข้างบนไม่มีร้านค้านะครับเราต้องเตรียมน้ำเตรียมเสบียงขึ้นไปด้วยนะเพราะมันเหนื่อยมันร้อนระยะทางมันไกล โอ้ยเราก็ต้องนั่นแหละแนะนำเพื่อนๆนะครับให้คลิปมันดูน่าสนใจขึ้นครับเพื่อน นะครับ นี่แหละ รายได้ก็จะเข้าเพื่อนเข้า ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มสีฟ้าตัวนี้ตัวเดียวนะทั้งแอปดำแอปแดง ที่มันจะพร้อมจะสามารถสร้างรายได้พร้อมกันในหลายๆที่เพื่อนๆนะครับ นะฮะ แล้วเพื่อนๆจะท้อทำไมอ่ะ ทุกคนก็ท้อหมดแหละนะครับผมก็ท้อผมผ่านจุดที่ผมท้อมาแล้วนะครับ ผมท้อตอนที่ผมตามเพื่อนนั่นแหละ 5,000 คนนะครับแต่เราก็ต้องกัดฟันสู้เรามีเป้าหมายอยู่แล้วเรามีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราต้องได้เครื่องมือนะครับ นะฮะมันไม่มีใครทำวันสองวันหรือเดือนสองเดือนผ่านหรอกนะครับมันน้อยมากน้อยมาก นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันต้องผ่านนะมันต้องผ่านยังไงก็ต้องผ่านถ้าเราไม่หยุดเดินนะครับ นะครับ พยายามเพื่อนสู้ๆนะครับแล้วก็พยายาม ทำคลิป แม้ช่วงแรกอาจจะไม่มีคนดูไม่เป็นไรเพื่อนทำไปเลยนะครับเหมือนผมช่วงแรกผมยอดตะมุตะมิมากผมพูดไปเลยแต่เราก็มั่นใจนะว่าคลิปเราเนี่ยสักวันหนึ่งถ้ามีคนเข้าถึงเยอะขึ้น ผู้ติดตามมากขึ้น หรือบางคลิปที่เราเอาลงไปเนี่ยเกิดกระแสอะไรขึ้นมานะฮะสักคลิปหนึ่งมันทำให้คลิปอื่นๆเกิดการเข้าถึงนะครับเหมือนผมผ่านช่วงที่ผมผ่านโฆษณาในสตรีมนะฮะ2 วันผมได้ 60,000 นาทีเพื่อนเชื่อไหม แค่คลิปเดียว เองคลิปยาวนะครับ คลิปยาวผมพุ่งขึ้นอย่างนี้ นี่ให้เพื่อนดูนะปลายนิ้วกลางของผมเนี่ยมันคือคลิปยาวที่มีการดูมากที่สุด แล้วนี่เพื่อนๆคลิป อื่นๆที่ผมเอาลงก่อนหน้านี้ หลังจากนี้นะครับเพื่อนมันเกิดการเข้าถึงดันขึ้นเพื่อนๆดันดันดันมันถูกการเข้าถึงจำนวนนาทีเพิ่มขึ้นคอมเมนต์มากขึ้น อะไรต่างๆมันดีไปหมดเลยนะครับ แต่มันอยู่นิดเดียวที่ว่าเพื่อนๆอ่ะ จะท้อไหมเพื่อนๆจะสู้ได้แค่ไหนนะครับ ผมบอกไว้เลยนะว่าการทำคลิปเป็นครีเอเตอร์มันไม่ได้ง่ายหรอกจริงๆทุกอาชีพแหละมันไม่ได้ง่ายหรอก นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ปรับเปลี่ยน อะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ปรับให้มันดีขึ้นนะครับอะไรที่เราผิดพลาดแล้วก็ นำมาจำแล้วก็แก้ไขนะครับ ช่องอื่นเขามีการแนะนำก็ไปเรียนรู้จากช่องเขาแล้วนำกลับมาใช้ที่ช่องตัวเองนะครับ จดไว้จดเลยนะฮะ นะครับ เพราะมันคืออาชีพหนึ่งเลยนะฮะเพื่อนๆนะครับรายได้ค่อนข้างดีนะฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็น่าจะมากแหละเพื่อนๆ10หลายนาทีมาก <laughs> หลายนาทีมากนะฮะก็นี่แหละอยากให้เพื่อนมาเห็นครับว่า1เดือนของผมนะมียอดเงินเหรียญสะสมอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ ต้องดูต้นเดือนอ่ะยังขนาดนี้แล้วปลายเดือนล่ะจะขนาดไหนถ้ามันเพิ่มขึ้นวันละ18เหรียญ18เหรียญ18เหรียญนะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนมานั่งดูผมแบบว่าโอ้ยอดเงินเพิ่มขึ้นเยอะจังเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนดูเพื่อเป็นแรงผลักดัน เป็นกำลังใจ ที่จะดันตัวเองอ่ะ นะครับเอาให้ได้เพื่อนๆเอาให้ได้นะครับ นะฮะโอเคนะเพื่อนเพื่อนก็ ต้องสู้ๆนะครับผมนะสู้ๆนะครับ อะไรที่มันมีประโยชน์ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ไปต่อ โอเคเพื่อนๆก็ต้องสู้ๆนะครับค้นหาตัวเองให้เจอเน้นเรื่องการทำคลิปออกมาให้มัน ดึงดูดคนให้ได้นะครับ เข้าใจว่ามันเป็นโจทย์ที่มันค่อนข้างยากนะครับเราก็ต้องลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็ควรเป็นแนวที่เพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วอ่ะคล้ายๆก็เหมือนแบบ คลิปไปเก็บเห็ดอ่ะบางคนเขาไปเก็บเห็ดอยู่แล้วอ่ะเราก็แค่ดึงตรงนั้นออกมาเป็นคลิปให้เพื่อนดูนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยการเก็บเห็ดมันเป็นยังไงนะกว่าจะได้มาเนี่ยเห็ดนี่คือเห็ดอะไรชนิดอะไรมีพิษหรือไม่มีพิษแล้วก็ให้ความรู้ไปนะเพื่อนดูเพลิน ดูเพลินนะฮะผมก็ดูเหมือนกันนะครับ เก็บเห็ดมาอ่ะต้มนะฮะล้างยังไงนู่นนี่นั่นนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนโอเคนะครับสวัสดีครับ